สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีประเทศไทย พบกันในอีกหนึ่งไลฟ์หนึ่งบันทึก บันทึกความทรงจำบันทึกประวัติศาสตร์ บันทึกเรื่องราว บันทึกการเดินทาง สูงแค่ไหน ไกลแค่ไหน ไปให้ถึงคู่หวานรายงานตัว <laughs> ธรรมชาติ มิตรภาพ วิถีชีวิต ผู้คนเรื่องราวสิ่งที่ได้พบเจอ คือประสบการณ์และการเรียนรู้ที่ได้จากการเดินทางครับ ที่นี่
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีครับ เราอยู่ที่พระบรมสถานดอนเจดีย์อนุสาวรีย์พระยาพระนเรศวรมหาราชครับ วันนี้เราตามรอย ตามคลองครับ ตามคลองมา ตามคลองมาจาก วัดไกลกังวลแล้วเมื่อกี้เราก็มาคลองคลองคลอง ภารกิจ วันนี้พาพาภารกิจพาแม่ที่พาแม่ทัวร์ด้วยนะน้องๆพาแม่ทัวร์เจอกันในประวัติศาสตร์ดอนเจดีย์อยากรู้เรื่องเรื่องราวไปเปิดดูใน Google ครับ วันนี้เรามาบันทึกว่าเรื่องราวว่าเราเรามีโอกาสได้มายังสถานที่สำคัญแห่งนี้บันทึกไว้ว่า เราได้มามารับพลังแล้วเราก็ส่งพลังส่งกำลังใจให้น้อง ให้พี่โก้ให้ เอฟ ซี ผู้ที่ได้เข้ามาชม ให้ภาพเล่าเรื่องสถานก็จะอนุสาวรีย์มหาเจดีย์ตรงไหนนะมหาเจดีย์อยู่ด้านหลังครับนี่มหาเจดีย์เล่าเรื่องนางแบบของเราร้อนแดดครับ นี่ครับ บันทึกเรื่องราวบันทึกปฏิวัติประวัติศาสตร์ หนึ่งในประวัติศาสตร์ ของ บูรพมหากษัตริย์ไทย และวันนี้ก็เป็นหนึ่งประวัติศาสตร์หนึ่งความทรงจำของเราสองคน นางแบบของเราแอบหลบแดด เดินไป ทุกอย่างทุกเหตุการณ์ มีเหตุมีปัจจัย มีมี อะไรนะน้อง
แรงดึงดูด
มีแรงผลักดันมีมี แรงดึงดูดให้เกิดขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้ ให้พี่โก้เป็นกำลังใจให้น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคน ส่งภาพสวยงามนี้เป็น เป็นพลัง เป็นแรงใจเป็นกำลังใจ
แค่นี้ ชับชับชับ ยิ้มให้กับตัวเองค่ะ เนาะ
ยิ้ม
แล้วมา
ชื่นชมชื่นชมกับสิ่งที่พบเจอชื่นชมกับกับสิ่งที่ได้สัมผัส
โชคดีจังเลยที่เราวันนี้ได้มาเจอสิ่งนี้
ใช่ ใช่
เนาะ
ใช่
แล้วก็สร้างพลังให้ตัวเองทุกวันค่ะ บ๊ายบาย
ขอบารมี คุ้มครอง ขอบคุณครับสวัสดีครับ